ส่วนรายการ The Ladies ผู้หญิงแถวหน้าสัปดาห์นี้นะคะ จะพาคุณผู้ชมไปเจาะลึกถึงความสำเร็จค่ะ ของกลุ่มบอยแบนด์ LGBTQ กลุ่มแรกของไทยนะคะ อย่างวง 4MIX ค่ะเพราะว่าได้พา T-POP ไปโกอินเตอร์สู่ระดับโลกเลยแหละค่ะ ห้ามพลาดเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่ารายการ The Ladies ผู้หญิงแถวหน้า ซึ่งพี่แคท พี่น้ำหวานและน้ำเนี่ยก็จะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับวงนี้กันอย่างเจาะลึกค่ะ กับศิลปินบอยแบนด์วง 4MIX นะคะสายเลือด LGBTQ วงแรกของไทย สู่ T-POP ระดับโลกค่ะ ซึ่งก็ขยายฐานแฟนคลับไปไกลถึงโซนอเมริกา แล้วก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีนะคะ เกิดกระแสหลังพบปะแฟนคลับที่ละตินที่เม็กซิโกนะคะก็มากกว่า 4,000 คนเลยทีเดียวค่ะ อะไรที่ทำให้พวกเขาโด่งดังขนาดนี้ ติดตามกันได้วันเสาร์นี้เวลาใหม่นะคะ 17:20 น.ทางช่อง MONO29 กับรายการ The Ladies ผู้หญิงแถวหน้าค่ะ เป็นบอยแบนด์ที่น่าจับตามองมาก ๆ อีกวงหนึ่งเลยนะคะ คุณแบงค์ต้องบอกว่าเขาได้กระแสตอบรับ แล้วก็ฐานแฟนคลับที่ละตินอเมริกาเยอะมากเลยค่ะ วันนั้นนะคะเขาเล่าให้ฟังว่าคือไปคอนเสิร์ตใช่ไหมคะก็ไม่ได้คาดหวังอะไร
ครับ
แต่ว่าคือแฟนคลับเนี่ยมารอกว่า 4,000 คน แล้วก็คือเหยียบกันเลยนะเพื่อที่จะแบบว่ามีคนบาดเจ็บเลยเลยค่ะ
อืม
เพื่อที่จะได้แบบอยู่ใกล้ๆวง
โอ้ครับ
4MIX ค่ะ ต้องบอกว่าน่าภาคภูมิใจนะคะสำหรับศิลปินไทยที่ไปโกอินเตอร์ขนาดนี้
โอ้ ครับ โอ้เดี๋ยวต้องสอบถามนะครับว่าเส้นทางกว่าจะไปถึงระดับนี้ได้เนี่ยโอ้โหมันไม่น่าง่ายนะไม่น่าโรยด้วยกลีบกุหลาบเขาทำอย่างไรเคล็ดลับอย่างไรแล้วหลังจากนี้มีการวางแผนยังไงเดี๋ยวต้องติดตามพรุ่งนี้เวลาใหม่ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เวลาใหม่ค่ะ 10:20 น.นะคะ กับรายการ The Ladies ค่ะ ขยับมาให้แบบว่าคุณผู้ชมแบบทานข้าวกันเสร็จแล้วจะได้ดูกันแบบสบายๆค่ะ
ครับขอบคุณนะครับคุณน้ำครับ
ขอบคุณค่ะ